สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เหล่าเสือโก้กดั้มซิ่งครับ วิ่งงานครับ หลังฝนตกครับ นี่ครับทาง เนื่องจากฝนตกถนนลื่นครับ ได้เอาแมคโครมาเปิดทางใหม่ครับ ยังอยู่กับทีมงานสายล่องครับ อยู่วิ่งงานอยู่อำเภอโขงเจียมครับ อุบลราชธานี วิ่งงานกับเสี่ยโตครับ เสน่ห์ทางหลวงโอเคเมืองโขง เปิดหัวคันแรกครับ โดยไอ้เจ้าขายกับข้าว โอ้เหนียวครับ โอ้นี่ครับกำลังทำทางครับ เจ้าน้ำส้มเสียหนึ่ง ควบคุม control ตักดินใส่รถโดยสายล่อง ดูกับข้าวโดยเจ้าเปิ้ลครับ คิดว่าไงครับ คิดว่ารอดไหม
ผมคิดว่าน่าจะไม่รอดนะครับ
<laughs>
รอดเยอะสร้างหรอก
นี่ จะพ้นตรงนี้ไหมคอยดูกันครับ กำลังคัดดินครับ คัดดินเอาหน้าเลนออกอยู่ พื้นที่ฝั่งโขงเจียมส่วนมากจะเป็นหินครับ เป็นหินแดงๆ เป็นดินแดงๆ เป็นดินหิน ดินดาน ถือฝนจะลื่นเลยครับ ดูกัน สายร่องกำลังคัดหน้าดินครับ ส่วนมากฝั่งนี้ฝั่งโขงเจียมจะเป็น เป็น พลานหินซะส่วนใหญ่ครับเป็นมีแต่เขาครับเป็นที่ราบสูง อ่ะ เข้าไปแล้วครับ นั่นไง ติดแล้ว เรียบร้อยครับ นี่แหละครับถ้าดิน ถ้าดินฝั่งนี้ฝนตก จะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้ หอนจัด จะให้ลมไม่ลมครับ ลื่นครับ ดู ทำยังไง พยายามเปิ้ลร้อยสิบห้า ต้องรอแมคโครครับ นี่ครับ ใช้สโล สโลส้ม
จะได้เสียมัน ไม่เป็นไรครับ แค่บอก ให้เสียหน้าก็พอ
<laughs>
รถพังไม่ว่า
อย่าให้เสียหน้าก็พอ
อย่าให้เสียหน้าก็พอ
เนี่ย เอา พุ่งเหลาพุ่งเหลา โอเค อ่ะ คอยรุ้นตอนออกครับ
ปล่อยตัว
เอาครับ
โอ้
ปล่อยตัวแล้วครับ
ย
โอ้
ไม่ต้องดิ้นครับงานนี้ พุทโธอย่างเดียว
โอ้ เรียบร้อยครับ
เหยียบมากนะเปิ้ลควันดำนะเปิ้ล้
โอ
ระวังควันดำเปิ้ล
ยากครับ ต้องเปิดออกให้ แห้งจริงๆนะครับถึงจะวิ่งได้อย่างนี้ครับ
โดดก็เลย
นะ ไหวไหมครับไหวไหมครับ ไหวไหมไหวไหม ไปแล้วครับเออ ไม่รอดครับต้องถอยครับ ไหวครับไหวไหว โอ้ ไปได้ครับ โอ้ โอ้ จะสุดอยู่แล้วครับพระเอกตายตอนจบ เป็นไงเป็นไง เป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้อีกนิดเดียวครับ
ขายกับข้าวเราจะรอดไหมวันนี้
อีกนิดเดียวจะขึ้นได้ครับ เอาไงต่อ เอาไงเอาไงต่อครับดู ไหวไหม ขึ้นไหมอึดอึด โอ้ ไปแล้วครับ โอ้ แรงจริงๆครับรถคันนี้ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ รถกับข้าวสายล่อง อ่ะ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอติดตาม กันต่อคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เราเสียโก้กดั้มซิ่ง อยู่กับเสี่ยคิงครับวันนี้แฝกคู่ช่องใหม่ ช่องใหม่คิงดั้มซิ่งใหม่ทั้งคู่เลยครับวันนี้ อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ